ได้เวลาตามคำขอแล้ว
ใช่
ตามคำที่เราสัญญาไว้ว่าเราจะไปตะเวนหาร้านก๋วยเตี๋ยว
ใช่
ที่เด็ดๆที่อร่อย
ถูก
ตามจังหวัดนู้นตามจังหวัดนี้
เออ ใช่
สามโค้งอะไรไม่ถึงนี่เหรอ
นิดเดียว
ยังไกลเกิน มาแล้วโอ้
เดี๋ยวโอ้
ว้าว
ย
อันนี้คืออะไรอะคะ
มาเป็นเรือ
อันนี้เป็น เย็นตาโฟต้มยำรวมมิตรค่ะ
โอ
ใค้รจะกินหมดวะเนี่ย
อันนี้เป็นสับกระเด้งรวมมิตรค่ะ
อันนี้คือ สับกระเด้งรวมมิตรค่ะของพี่น้อง
มึงหาเส้นก่อน
มาพวกเรา ตอนนี้
ชาวสายแดก ดูสิเนี่ยคือเวรกรรมของการแดก
สวัสดีทุกคนก่อนดีกว่าสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ BO YOSHI CHANNEL
ครับผม
ได้เวลาตามคำขอแล้ว
ใช่
ตามคำที่เราสัญญาไว้ว่าเราจะไปตะเวนหาร้านก๋วยเตี๋ยว
ใช่
ที่เด็ดๆที่อร่อย
ถูก
ตามจังหวัดนู้นตามจังหวัดนี้
เออ ใช่
แต่วันนี้เรามีก๋วยเตี๋ยวที่จะมาแนะนำ
ถูก
ก๋วยเตี๋ยวที่กินชามเดียวแล้วอิ่มแบบจุกๆนั่นคือก๋วยเตี๋ยวอะไร
เออ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
ก๋วยเตี๋ยวโบ๊ท
<laughs> บัวไหนต้องบอกงี้ก่อนว่า เราเพิ่งจะรู้ว่าข้างบ้านเราเนี่ยมีก๋วยเตี๋ยวที่ดังในโซเชียลเขาเปิดอยู่
โซเชียล
search เข้ามาเลยใน TikTok search เข้ามาเลยใน
อ่ะ
Google
ฮะ
โบ๊ทก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
ดังมากเลยใช่ไหม
ดังมากนี่มาอยู่ตรงหัวโค้ง
เดี๋ยว ข้างบ้านมึงบ้านพระพาไม่ใช่เหรอ
ข้างอีกข้างหนึ่ง
ก็บ้านนี้ไม่ใช่เหรอ
ขยับไปอีกหน่อยนึง
ญาติประพาบ้านตัวดำ
อ่ะกูจะเอาจนมึงสุดอ่ะเอาไปอีกหน่อยนึง
ไอ้เหี้ยนั่นบ้านพี่โจ
<laughs> ไอ้ตัดไม่ต้องจบกันพอดี
สรุปว่าอยู่ตรงไหนกันแน่
สรุปว่าเขาอยู่ข้างบ้านเรา
ไม่ไกลอ่ะ
นิดเดียวเองเดินยังถึงเลยยังงงเลยเฮ้ยทำไมมาอยู่ตรงนี้งง
อ่ะกระแสที่เขาโด่งดังมาเป็นยังไงบ้าง
เป็นหมูเด้งไงหมูเด้ง
หมูเด้งร้านไหนร้านไหนก็มี
เครื่องใน ของทะเลสดสด
ต้มยำทะเล
ต้มยำปลาหมึกนี่ตัว
ก๋วยเตี๋ยว
ทาโกะตัวงี้ใส่มาในชามเลย
เฮ้ย
มาแต่หนวดนะมาแต่หนวด
นี่เหรอ
<laughs> เอางี้ต้องถามพี่หน่องก่อนว่าเคยแดกก๋วยเตี๋ยว กี่ชามกว่าจะอิ่มอ่ะ
สี่
สี่ชาม
เฮ้ยพี่กิน4 ชามไหวเหรอ
วันนี้ผมท้าพี่เลยถ้าไปร้านก๋วยเตี๋ยวโบ๊ทต้มยำนะ พี่แดกชามเดียว
บ้า
ถ้ากินหมดแถมตังค์ให้ด้วย
เฮ้ย
เอาเปล่า
ไปดิ
แต่เป็นไซส์ที่เขาใหญ่ที่สุดไซส์จัมโบ้ที่สุดนะ
ใหญ่ที่สุด
ใหญ่ที่สุด
ถูกเดี๋ยวไปดูพี่บอกก่อนว่าพี่เอากับผมหรือเปล่าดีป่ะ
เอาไหม
พี่จะได้ตลอด
เนี่ย
มันจะยังไงกันวะใหญ่ที่สุด
โอเค เดี๋ยวไปดูกันว่าพี่หน่องเคยบอกว่ากินสี่ชามหมดใช่ป่ะ
ก๋วยเตี๋ยว
วันนี้พี่หน่องกินชามเดียวต้องไม่หมดอ่ะ
จำได้ปะครั้งที่แล้วที่เราไปกินก๋วยเตี๋ยวสงครามโลกก๋วยเตี๋ยวโกสักพี่หน่องกินไปกี่ชามนะ
สองอ่ะ
2
เยอะกว่านั้นสองเท่า หมูเด้งเนี่ยมาเป็นโล เดี๋ยวลองดูดีกว่าอย่าพูดเยอะเลย
เอ้ย อย่าไป spoil
เราไปเจอกันที่ร้านเลยดีกว่าวันนี้เราใช้ตุ๊กๆในการเดินทางเพราะมันใกล้มากๆต้องบอกเลยว่ามันใกล้มากๆ
อ่ะ อยู่ไม่ไกลจากบ้านเราอ่ะไป
ไป
ไปดิ
ไปเด้
ออกเดินทางได้ไปค่ะทุกคน
เนี่ยมา ใกล้แบบมากๆ
วันนี้เราใช้ตุ๊กๆนะคะในการเดินทางเพราะว่ามันใกล้มากๆตอนแรกจะปั่นจักรยานไปแต่ว่ามันไม่ครบคนน่ะ
จักรยานมีไม่พอ
สามโค้งอะไรไม่ถึงนี่เหรอ
นิดเดียว
ยังใกล้เกิน
แมว
ถึงแล้วอ่ะ
โบ๊ทก๋วยเตี๋ยว25 บาท
พี่น้องเห็นเปล่าเห็นเปล่านู่นไง
อ๋อ
อยู่ตรงนี้เอง แต่ก่อนมันเคยเป็นร้าน323แล้ว นี่ไง
แล้วมึงจะทะลุข้างหลังมาทำเหี้ยให้งงมาข้างหน้าง่ายกว่า
ก็นั่นน่ะดิ ทางเรียบๆก็มีทำไม
กูไม่เข้าใจ มึงเลยเนี่ยจะทะลุข้างหลังมาทำไมเนี่ย
หนูก็งงเหมือนกัน
ไอ้เหี้ยมาข้างหน้าง่ายกว่าเยอะเลย
กันหลุมก็เยอะ
ไม่ได้
เฮ้ย
ไป
วันนี้คนไม่ค่อยเยอะ
เอาตรงไหนดี
เอาตรงล้อมๆตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้
เฮ้ยทิ่มไปในน้ำเลยไหม
ไหนไหนไหน
เทียบเลยเทียบตรงนี้เลย
นี่เหรอ
ด้วย
นี่เหรอ เอานี่ บอกแล้วว่ามันใกล้มากๆมึงขี่มากี่นาทีเนี่ย3 นาทีสัตว์
3 นาทีถึงเลย
มึงไปวนข้างหลังทำไมมึงมาข้างหน้าไม่ถึงนาทีครึ่งหรอก
ไม่ได้ถ้าขี่มาหน้านาทีเดียวเลยนะ
เออ
ไม่ได้เลยนะ
ใกล้เกินไปเดี๋ยวเขาจำได้
เดี๋ยวเขาจำทางได้แล้วหาทางใหม่ๆสิ
ไปลง
นี่ โอ้โห ลานจอดรถกว้างเงี้ยก็ลานวัด
มา
<laughs>
ตอนนี้เราก็ถึงร้านโบ๊ท
ใช่
ก๋วยเตี๋ยวที่เขาบอกว่าเราไปดูสโลแกนเขาหน่อยไหมว่าสโลแกนมีอะไร
ทำไมไม่ไปถามเขาอ่ะ
ไม่ได้เราดูป้าย
มึงจะไปคุยหน้าป้ายโบกแท็กซี่กลับบ้านเลยไหมอ่ะ
เราอยากเห็นป้ายไง ไอ้ดูแถวนี้ก็ได้โบ๊ทก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
<laughs> เออนครถม
อะไรอ่ะ อ้าวนครปฐมเหรอ
เออ
เฮ้ยที่อื่นไม่มีเหรอ
ไม่มีโบ๊ทเนี่ยเปิดมาหลายสิบปีแล้วนะ
ไม่ใส่ผงชูรสด้วยเหรอ
ไม่ใส่
จริงหรือเปล่า
จริงจริง
มีบริการจัดเลี้ยงแล้วก็ใช้ให้เช่าสถานที่ด้วย
นี่ให้ดู นี่
เริ่มต้นที่25 บาทเขาอยากรู้ว่าอะไรคือ25
ใช่
บาทอันไหนโอ้โหพี่น้องดู
ไปถามเขากัน ไหน นี่
ฮะ
นี่ดูภาพ teaser
พี่แดกหมดป่ะพี่ดูไข่2 4 6 8 ใบ4
ดูภาพ teaser เขา
ใบ ลูกชิ้น1,000 ลูก
เฮ้ยจริงหรือเปล่า
เย็นตาโฟก็มี
จริงปะเนี่ย
พร้อมหรือยัง
พร้อมที่จะหิวหรือยัง
พร้อมแล้วตอนน
พี่น้องพร้อมจะทำภารกิจหรือเปล่า
ี้น่าจะไหม้แล้ว
ถ้าแดกเอาให้ตังค์เท่าไหร่ถ้ากินหมดชาม
ก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งเดี๋ยวไปดูก่อนว่าราคาเท่าไหร่เอาไว้ว่าให้เท่ากับราคาก๋วยเตี๋ยวละ
โอ้จัดไป
50 บาท
ตอนนี้ร้อนแล้วเนี่ยไม่ไหวแล้วเนี่ย
ถ้าก๋วยเตี๋ยว50 บาทก็ให้พี่หน่อง50 บาท
โอ้ยมึงนี่มันขี้เหนียวจริงๆเลยเหี้ยใครจะมาทนแดกเป็นมะเร็งกระเพาะอะไรเหี้ย มาเราไปหาที่นั่งกันดีกว่า
ชอบอ่ะพออยู่ในน้ำแล้วมันรู้สึกเย็น
มา
เนาะ
ทำไมไม่ลงไปนอนในน้ำ และนี่ก็คือโบทต้มยำ
ขออนุญาตนะคะ
เอาละต้องถามน้องเขาแล้วแหละ
ค่ะ
ว่ามีอะไรที่แบบว่าที่ตัวสงสัย
อ่ะ
25 บาทเอ้ย
25 บาทเห็นป้ายเขียนว่า
คืออะไรอ่ะ
ถ้า 25 บาทก็จะมีทั้งน้ำใสค่ะแล้วก็เย็นตาโฟค่ะก็จะเป็นเครื่องหมูค่ะไม่ใช่เครื่อง
เริ่มต้นที่ 25 อ๋อ
อ๋อเป็นชามปกติ
ทะเลค่ะใช่ แต่ว่าจะมาไม่ครบนะคะเพราะว่ามันจะมีหมูสับลูกชิ้นอะไรพวกนี้อะค่ะ
มาไม่
ใ
อืม
ครบน่าจะขาดเรียนแหละน่าจะขาดเรียน
ช่ ถ้าเป็นชาม50ก็จะเป็นธรรมดาเลยค่ะพี่ก็จะมีเป็นพวกตับพวกไส้เลยค่ะก็จะเป็นทั้งต้มยำน้ำใสแล้วก็เย็นตาโฟค่ะ
อ่า อื ม เอาแบบชามเดียวตายอะครับมีไหมฮะ
ก็จะมีนะคะก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำค่ะพี่เป็นสับกระเด้งรวมมิตรค่ะ
เออ
ใช่ค่ะถ้าสับกระเด้งรวมมิตรนี่ก็จะเป็นหมูแผ่นค่ะแล้วก็มีหมูสับข้างในค่ะแล้วก็จะเป็นพวก้
อะไรเด้งเด้ง โอ
บวกหมูบวกทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้
ก็จะเป็น159เลือกเส้นได้ระบุเส้นได้ค่ะพี่ใช่
ว้าว งั้น159 บาทเองอะตัว
อืม
159อันนี้แน่เลยนี่
ใช่ค่ะ
สับกระเด้งสับกระเด้งตัว
มันจะเป็นรวมมิตรรวมทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะหมูบวกทะเลอะไรอย่างเงี้ย
อืมเอาให้พี่หน่องไหม
ก็ที่คุยกันไว้นะคะเอาที่แบบ
อันชามใหญ่ๆ
จัมโบ้ที่สุด
ใหญ่สุดในร้านคืออันไหนครับ
ใหญ่สุดในร้านก็จะเป็น159เลยค่ะ
ต้องอย่างนั้น
ใช่
159แล้วก็จะเป็นต้มยำหมูสับเด้งรวม
กระเด้งรวมมิตร
สับกระเด้งรวมมิตรค่ะคือรวมทุกอย่างเลยค่ะใหญ่สุดเลยค่ะ
ต้มยำหมูสับ
โห ไหวหรือเปล่า
กระเด้งรวมมิตร
ไหวหรือเปล่า
หมูบวกทะเล
เอาเป็นเส้นบะหมี่นะครับใส่เกี๊ยวอ้าวเอามานี่เลย
เอาจดมาได้เลย ใช่ค่ะจดมาได้
ที่จด
จดมาจดมา
จดค่ะจดค่ะนี่ทุกคนพี่น้องบอกแล้วว่าเราจะทำ challenge ด้วยว่าเขาจะกินหมดหรือเปล่า
เออ ถูก
นี่เลย
เดี๋ยวมาดูว่ามันใหญ่ขนาดไหน
เป็น ตัวนี้
เออ
159 บาทถ้าเทียบเท่ากับก๋วยเตี๋ยวปกติก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก3 ถึง 4ถ้วย
ไม่มั่นใจเหมือนกันอะเรามาให้ลองดู
ไม่มั่นใจเพราะว่าเนี้ยคือ เครื่องเขาอ่ะมันเป็นแบบกุ้งหมูหมูเด้งปลาหมึกคือแบบเครื่องมันแบบของแน่นๆมากเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
เออแน่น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  ครับได้ครับ ดูจ๋าเอาไปเลยจ้า
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าก๋วยเตี๋ยวโบ๊ทต้มยำเนี่ยเขาจะอลังการเหมือนที่โซเชียลเขาคุยกันหรือเปล่า
อืม ใช่
แล้วเรามาดูกันว่าพี่น้องจะกินหมดไหมพี่ยิ้มจะกินหมดไหมส่วนพี่โบน่าจะหมดอยู่แล้วเพราะว่าเป็นน่าจะเป็นชามเล็กกว่า
เออ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะ
ก็จะเป็นนะคะบะหมี่เกี๊ยวนะคะต้มยำ
รอดูค่ะ มาแล้วโอ้
เดี๋ยวโอ
ว้าว
้ย
อันนี้คืออะไรอะคะ
มาเป็นเรือ
อันนี้เป็น เย็นตาโฟต้มยำรวมมิตรค่ะ
โอ
<laughs> ใค้รจะกินหมดวะเนี่ย
อันนี้เป็นสับกระเด้งรวมมิตรค่ะ
อันนี้คือ สับกระเด้งรวมมิตรค่ะของพี่น้อง
<laughs> มึงหาเส้นก่อน
<laughs> อันนี้เป็นหมี่ขาวไส้ค่ะ
เออ
มีขาวไส
เออชามอย่างนี้นะ
้โอ้ของพี่โบ89 นี่นะคะคือมีขาว
เออ
ไส้ต้มยำ89 บาทแล้วก็อันนี้คือสับกระเด้ง
อืม โอ้โหรวมมิตร
ต้มยำรวมมิตร
รวมมิตรเลยอะ
159 บาท
มิตรเลยมิตรจริงๆเฮ้ยเคยบอกว่ากิน4 ชามไง
ใช่ใช่ใช่
พี่นึกสภาพนะตรงเนี้ยก้อนขนาดเนี้ยมันลงมาอยู่ตรงเนี้ย
เออ
ไม่ใช่
แล้วก็ของพี่ยิ้มก็คือของพี่ยิ้มก็ไม่แพ้ของพี่
เอาจริงไม่น้อยเลยนะ
ไม่น้อยดิ
โอ้อันนี้129 บาทก็คือเย็นตาโฟ
เออ ใช่เย็นตาโฟรวมมิตรทะเล
อะไรก็ไม่รู้ชื่อแบบงงไปหมด
รวมทะเล รวมทะเล
พร้อมหรือยังคะกลืนน้ำลายนะเห็นนะ <laughs> เนี่ยเอาจริงๆถามเลยจากใจเลยพอเห็นอย่างเงี้ยรู้สึกไง
พร้อม อื ม เยอะมากใหญ่มาก
ความน่ากิน
น่ากินมาก
น้ำลายไหลอะ
แน่นอ่ะแน่นอ่ะ แต่แนะนำเลยนะ
เห็นแล้วน้ำลายไหล
ถ้าไม่ใช่พี่พีทอีแดกนะผู้หญิงสวยๆเอวบางนะแดกได้4 คนเนี่ยหักอย่างนี้เลยนะ
เยอะกว่า
นะ
ชามเดียวกินด้วยกัน
มันหนักนะเว้ยมันมีข้างล่างอีกนะอย่าลืม
โอ้ พี่รู้ข้างล่างคืออะไรรู้ไหมนี่นี่
อย่าเพิ่งเคลียร์ยังไม่ได้
โอ้โห
<laughs> ก็ซ่อนอยู่ก็ซ่อนอยู่
พร้อมหรือเปล่าคะ
พร้อม
โอ้
เนี่ย
อันนี้ที่หนูสั่งเหรอพี่ หนูสั่งเยอะขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ย
แอบเขียนตอนไหนเนี่ย
พี่น้อง คืออะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะ อันนี้คือลูกชิ้นค่ะ อันนี้คือ คากิ คากิ
ว้า
ก็เขียนมาเพลินๆ
มึงมากี่คนอ่ะ
ก็มาสามคนไง
ไอสัตว์มึงสั่งมันมา
เดี๋ยว ใครจะเป็นคนชิมก่อนให้พี่หน่องแล้วกันเนาะ
อืม
อ่ะพี่หน่องทีละคนแล้วกัน
ลองก๋วยเตี๋ยวลองชิมน้ำ
บอกเลยว่าหนูกลืนน้ำลายไม่รู้กี่รอบแล้วอะ
ขายดี
น้ำดีน้ำดี หมูไข่นี่ตานีจ๋าเลย
ยางมะตูมอ่ะ
โอ้โห
ทีเดียวเลยเหรอ ต้องอย่างนั้นเหรอ
อืม ก็อย่างนั้นแหละ
พี่หนูสงสารคนที่เขามาดูตอนดึกๆมากเลยตอนเนี้ย
อืมตอนนี้สงสารตัวเองก่อน
ทำไมอะ
ไอ้เหี้ยสั่งซะเยอะจ้ะ
กินไม่หมด
แต่เราเนี่ยให้ผักหมดเยอะนะ
อืม เด็ดเลยอ่ะ
อ่ะพี่หน่องลอง
มาลองไส้กันเอ้ยมีปลาด้วยนะ
เฮ้ย มีปลาด้วย
99 บาทเองนะ
แต่หางหมูแกฟูมากเลยนะ
อืม
ขอกินทีละอัน
อือหือ เนี่ยไส้เปื่อยไม่ขม
อืม อืมอืมไส้เข้าใจไส้อ่อนไม่ขมหรอก
อืม
เป็นไงครับ คุณเจออะไรด้านล่างอะครับ
What is โอ้โห ชิ้นนี้น่าจะมีกิโลอะครับ
หมู
เพราะว่าทำไมชามมันหนักๆเนี่ย
ซ่อนซ่อน
น่าจะมีกิโลอะครับ
ซ่อน
ทั้งแผงเลย
อือหือ
อ่ะลองชิม
โอ้โห
หมูเด้งเนี่ยมันเป็นอะไรที่ แบบ ไม่รู้จะพูดยังไงเลยอ่ะ
เหนียวด้วยนะ
เหนียวด้วยนะ
หมูเด้งอะหมูหนึบ
ไม่ปกติอะถ้าเราไปเจอแบบหมูเด้งผสมแป้งเยอะๆอะ มันจะไม่เหนียว
ดูดิ กลัวดีดเข้าตาให้ผ่านเลย
อืมกูกลัวเหมือนกันเนี่ย มาลองชิม หมูเด้ง
ไปครับคำโตโต สัตว์เอ้ย
เนื้อหมูแน่นๆนะ
แน่นอนนะ
อ่ะลองเลยเย็นตาโฟอ่ะ
อ่ะพี่ยิ้ม
กูอิ่มแทนแล้วอ่ะ
เดี๋ยวหายร้อนจะไม่อร่อยนะทุกคน
ใช่เย็นตาโฟ
เย็นตาโฟคือน่ากินมาก เป็นอะไรที่แบบว่า หน้าตาดีมากเลยอ่ะ
ตกใจกูนึกว่าคว้านเข้าไปข้างล่างเจอไอ้แผ่นนั้นอีก
ทำไมอ่ะ
อ๋อไม่มีแผ่นนั้นเหรอ
ไม่มี
ว้า
ก็เลย129 บาท
นี่คือปึ๊บโอ้ยคนเข้ามาแล้ว น้ำต้มเย็นตาโฟเขา
ไม่ต้องปรุงเลยอ่ะ
เข้มข้น
ไม่ต้องปรุงเลยอ่ะ ถึงเครื่อง
ลองปลาหมึกดีกว่า
อันนี้นะ ไปครับปลาหมึกตัวโต หมึกสด หมึกดีมาก
ตับตับตับ
ตับหน้าตับ อาจจะเป็นตับหวานก็ได้ ดู
ลองเส้นหน่อยไหมลองเส้นหน่อยไหม
เส้นใหญ่ เส้นเหลืองไม่ใช่เส้นใหญ่
มีเหลืองมีเหลือง
เขาเป็นคนที่ไม่ชอบกินเส้นใหญ่
โอ้
อันนี้ทางร้านแถมให้นะคะกับคากิ
วาย ครับขอบคุณครับ
อ๋อขอบคุณค่ะอุ๊ยใจดีมากเลยมีส้มตำ
จะเป็นตำไทยนะคะ
ปกติมีส้มตำขายด้วยไหมคะ
มีค่ะ
อ๋อมีส้มตำด้วย
ทุกอย่างเลยว่ะ ไม่ใช่ร้านก๋วยเตี๋ยวแล้ว
ขอบคุณค่ะ คือ
ไม่ใช่ร้านก๋วยเตี๋ยวแล้ว
โอ้มีทุกอย่างอ่ะดูดิคากึ่งคากิดูโอ้โหตาย
<laughs> เอ้าโอ้โหเด็ดว่ะ
เอาเป็นว่ากินเลยดีกว่าไม่รอแล้ว
หาตัวมั่ง
นี่คือของพี่โบนะคะ
ไส้ล้วนล้วนจริงไหมดูดิ
ว้าวล้วนจริงๆ
นี่
ไส้ล้วนๆเลย
ไม่อย่างอื่นเลย
เอาเป็นว่าพี่โบขอลองชิมหน่อยเป็น ต้มยำ ไส้ต้มยำนะคะ
อันนี้เท่าไหร่50 กว่าบาทเฮ้ย89เอาเรื่อง
ไส้ไม่เหนียวอ่ะ
อ้าวใช่
ไส้เปื่อยแล้ว
ถูกต้อง
แต่ก็มีความมันของไส้
ไส้อ่อนแท้ไง ใครจะเอาไส้อ่อนขมมาให้กินล่ะจ๊ะ
ไส้เด็ด
เด็ดไหม เอาเรื่อง
นี่ที่เรากินยังไม่ต้องปรุงกันเลยนะ
อือฮึ
แต่ถ้าใครอยากจะกินปรุงเพิ่มก็แล้วแต่ได้เลย
ใช่แต่เขาว่าไม่ต้องปรุงอ่ะ
อร่อยมาก
แดก
โซยเลยค่ะ
ไป ไปโอ้ยกินให้หมดนะถ้ากินหมดพี่ชามเนี้ย159
ขอกินนี้หน่อยไหม
บาท พี่กินหมดพี่จะได้อีก159
ถ้ากินหมด
บาท
เฮ้ย
ได้ ขอลองเป็น นอกจากก๋วยเตี๋ยวเขาก็ยังมีอย่างอื่นใช่ไหม
เออใช
ขอลองเป็นนี้เป็นหางหมู
่ ยังไม่ลองเลยนะพี่น้อง
สอบสวนวิญญาณสุดยอดนักกินก่อนครับ
หางหมู
กรอบ
ไงมั่ง
ฟูจัด
กรอบ
เขาจะฟูมากนะ
เขาทำฟูอย่างนี้ได้ไงวะ งงเลยอ่ะ
ได้ยินเสียงไหม
เออ
เด็ด
พี่น้องลองขาหมูดิ
นี่อภินันทนาการจากทางร้าน คากิเคยเห็นคากิทอดกรอบๆใช่ไหมปกติคากิจะมีแค่หนังกับมันใช่ไหม
ใช่ใช่
นี่เอามาทอดกรอบ
เฮ้ยเข้าท่าว่ะ
อารมณ์แบบขาหมูเยอรมันอะ จิ้มนี่เลยนะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดเขาก็ค่อนข้างที่จะแซ่บนะ โอ้ยฟันระวังนะเว้ยระวังนะเว้ยฟันอ่ะ
กรอบ
<laughs> ก่อนไหม เอาเรื่องฟังเสียงฟังเสียง โอ้โหกรอบ
กรอบอ่ะ
กรอบกรอบกรอบไม่ต้องใช้เสียงโคกอย่างนี้เลยอ่ะ หืม หน้าแหย่เลยอ่ะกินแบบหน้าแหย่เลยอ่ะ
มันจะกรอบนอกนุ่มใน
อืม
เพราะมันจะเป็นช่วงเอ็นกับมันนะอร่อยมาก
เอามาทางส้มตำกันบ้าง
นอกจากก๋วยเตี๋ยว
โอ้ยบรรลัยเอ้ย
มีส้มตำอีกเหรอ
มา เออ
ว่าแล้วก็
อ่ะลองสิ
เปิดเครื่องดื่มมาเลยพอจบจบ
ตำไทย
อันนี้คือตำไทย
เฮ้ยเขาเพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ยว่าเขามีเมนูนอกเหนือ
อืม
เออ
ตำไทยรสชาติดีมาก
ลูกชิ้นลูกชิ้นลูกชิ้นเอามาให้เขาเอามาให้เขาเดี๋ยวเขารีวิวลูกชิ้นเอง
ตัวเดี๋ยวก่อน
เป็นไงตำไทยเป็นไง
ตำไทยหวาว่ะ
ว้าวไหมจริงเหรอไม่เอาเขาไม่กินตำไทย
ให้ตัวลองชิม เนี่ยแม่ชอบรสชาติแบบนี้เลย
เขากินตำไทยไม่ได้
รสชาติดีเลยทำไมอะ
เหรอ เขาไม่ชอบ
คำหนึ่ง คำหนึ่งคำหนึ่งเป็นเกียรติหน่อย อันเนี้ย
อืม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 
รสชาติดี
อืมใช่
มันแบบมันจะเปรี้ยวหวาน
ใช่
แล้วก็เครื่องเขาหนักมากอะ
สไตล์นี้เลย
เครื่องพวกกุ้ง
มีขนมจีนให้อีกนะเฮ้ยเส้นนี่เส้นเล็ก
พวกถั่วอะไร อืม
ใช่ป่ะเส้นเล็กใช่ป่ะ
ชอบส้มตำอะ
อืม
อร่อยมาก
เส้นเล็กไหม
ก็เล็ก
อืม
ไม่กินก๋วยเตี๋ยวละกินส้มตำดีกว่า
ไอ้บ้า
ใครกินจุกๆไม่ได้มีแต่แบบหูราคา
ต้องบอกอย่างนี้ว่าร้านแต่ละร้านที่เราไปเขาไม่ได้จ้างเลย
ใช่ไม่ได้จ้าง
เรากินด้วยเราอยากไปเราก็ไป
เราไปเอง
เราจ่ายตังค์ทุกบาททุกสตางค์เองทั้งหมดอืม
ใช่ ก็จะมีบางอันที่พี่เขาใจดีเขาก็แถมมาให้อะไรเงี้ย
ใช่ เอาวะ ว่าแล้วก็ลุยเลยดีกว่าแล้วเดี๋ยวมาดู before and after เหลือเยอะเหลือน้อยหรือจะหมดทุกสิ่งทุกอย่างไป
ไปค่ะ ครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงผ่านไป
คำสุดท้ายแล้ว
สุดท้ายแล้ว
สุดท้าย
สุดท้ายจริงๆแล้วใช่ไหม
ไม่ เคยแดกที่ยาวนานขนาดนี้มาก่อน
ไหนดูดิสุดท้ายจริงทุกคน ทุกคนเตรียมเฮได้เลยนะ
เข้าปากแล้วเข้าปากแล้วทำให้เขาแบบ
เอ้ย เอ้ย เฮ้ย โอ้โหย
ชนะ คุณคือผู้ชนะ
โอ้โหยคุณได้รับเงินไปเลย159
เฮ้ย
บาท และคุณยังได้อีกหนึ่งอิ่ม
ทำทำไม
และคุณยังได้ค่าตัวที่มากินร่วมรายการในวันนี้อีก
โอ้โหวันนี้มีแต่ได้กับได้อะ
คุ้ม โอ้
มีแต่ได้กับได้ครับไม่ว่าจะได้ความอ้วนกลับไป
ย ยอด อ่า
เบาหวานกลับไปไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
<laughs>
โอ้โห
เอ้ยอร่อยจริงๆแล้วต้องบอกว่าของเขาเยอะสมชื่อ
ก็ดูหน้าตาพี่หน่องดิ ที่คุยก่อนมาว่ากิน4
<laughs>
ชามอ่ะ
กัญชานี่เคี้ยวนานมากนะ
ดูดิ
พี่หน่องกินนานมากเลยกว่าจะหมดอ่ะจำได้ไหมที่ไปเมืองกาญอ่ะแกกินข้าวขาหมู3-4 จานอ่ะ
ถูก
แกกินแป๊บเดียวหมดแป๊บเดียวหมด
กลางคืนตบมาม่าตบไส้กรอกอีก
เออ แต่เนี้ยเป็นครั้งที่แกนั่งกินนานมาก
ดูแล้วมันเป็นการกินที่เหนื่อยของพี่หน่องมากๆเออ
ใช่แต่ว่ามันอร่อย แต่มันเยอะอ่ะเขาให้เยอะจริง
เออ เยอะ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 อันนี้อ่ะไม่ใช่อ่ะต้องบอกว่าอันนี้เหมือนเราสั่งมาแกล้งกันด้วยแหละเพราะว่าเป็นชุดที่ใหญ่ที่สุดของร้าน
ๆใช่ อืม
ทั้งหมดมาเลย
ต้องบอกว่าผมโดนตัดกำลัง
ทำไมอ่ะ
ผมลงมาจับนั่งหลังรออยู่ข้างล่าง
อ๋อถ้างั้นกินได้เยอะกว่านี้ใช่ป่ะ
พอผมมานั่งโต๊ะผมตอนกินข้าวขาหมู
นั่นแหละ
ถ้างั้น
แล้วก็คิ้ว
ไปย้ายจากไปย้ายแล้วอีกชามหนึ่ง
งั้น
ไม่ทันแล้วเดี๋ยว
เริ่มใหม่เริ่มใหม่
เริ่มใหม่เริ่มใหม่
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ถ่ายใหม่เลยถ่ายใหม่เลย
เอาใหม่อ่ะ
ไม่ทันแล้ว
คลิปนี้ไว้ก่อนแล้วกัน
<laughs> เฮ้ยก่อน
เดี๋ยวสั่งมาใหม่เลย
เออ
นั่งกินตรงๆเลย
เนี่ยคำเมื่อกี้ยังไม่หมดเลยนะ
ไอ้สัส
<laughs>
ละเลียดละเลียดแล้วเข้าปากเลย
คือเป็นคนที่ค่อยๆค่อยๆเคี้ยวค่อยๆอมค่อยๆดูดซึมดีมากอ่ะ
เออ อืม
เขาบอกทางการแพทย์อ่ะ
ข้างล่างมัน
อ๋อตีย้อน
ดิบเลย
ย้อน
<laughs>
ข้างล่าง
โอ้ ผมนึกว่าพี่ทำเหมือนการแพทย์ให้เคี้ยว 30 ครั้ง
เข้าใจคำว่า upper กับ lower มันไม่นี่ไหม
ไม่ balance กัน
อืม
เค
อ่า เป็นยังไง
ดีนะใส่เสื้อดำมาเนี่ยโคตรพรางตัวเลย
พุงแต่ละคนอ่ะพี่หน่องก็คือนอนแล้ว นอนแล้วเรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวพี่โบจะถ่ายทุกคนดูก่อนว่า
เอางี้ดีกว่า
หลังจากที่เรากินกันจนอิ่มแป้เนี่ย อะไรที่มันเหลือบ้างมาดูกัน ดู
ห่อ
ที่หมดไปอ่ะ คือแค่ก๋วยเตี๋ยวของแต่ละคน
ถูก
คือก๋วยเตี๋ยวของแต่ละคนเนี่ยหมดแล้ว
รู้สึกว่าชีวิตกูผ่านอะไรมา
ใช่
ส่วนของกินเล่นเนี่ย
เยอะมาก
เออ
ยังไม่หมดเลย ยังหมดไม่หมดเลยอ่ะ
ใช่ ใช่
แล้วพี่หน่องก็นอนเรียบร้อย เอาเป็นว่าใครที่อยากจะลองกินก๋วยเตี๋ยวแบบจุกๆก๋วยเตี๋ยว
แบบนี้ ถ้าไม่เชื่อไงถ้าไม่เชื่อเนาะ
ลองมาแบบเรา
มา search เลยก๋วยเตี๋ยวโบ๊ทต้มยำโบ๊ทก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
ตอนแรก
นครปฐม
ก่อนจะมา คิดว่ามันจะเท่าไหร่กันเชียว
อืม ใช่
อีคำว่าให้จุกๆอ่ะ
เท่านี้แหละ
ใช่
มันก็เท่านี้แหละ
ใช่
ชีวิตคนเราอ่ะมันก็แค่นี้แหละ
แค่นี้แหละกินนอน
แค่นี้แหละ
ตาลอยเลยทีเดียว
ล่องลอยเลยอ่ะ
<laughs> กินจนตาลอยอ่ะ
เออล่องลอยเลยอ่ะ
แนะนำเลยทุกคนอร่อยรสชาติเด็ดนะคะ เย็นตาโฟ
ต้มยำ
ต้มยำไส้หมูทะเลหมูเด้งหมูสับโอ้โห
อืม อร่อยอร่อยทุกอย่าง
และที่สำคัญไม่ได้มีแค่นั้น
ใช่มี
มีพวกกับ้
ส มตำ
ส้มตำ
ถ้าไม่ชอบก๋วยเตี๋ยวอะส้มตำก็มี
อ่าฮะ แล้วก็มีกับอย่างอื่น
โอ้โหนี่คุยแบบว่า ดูจากการคุยดิ
<laughs>
อะไรจะจับก็มีอะไรเนี่ย
เอาเป็นว่านะคะ เดี๋ยวที่เหลือเนี่ยเราจะห่อกลับไปกินที่บ้านกัน
การกินแล้วมันต้อง alert ด้วยเหรอวะ ไอ้ส้มตำก็มีไอ้นั่นก็มี
<laughs>
ไอ้นี่ก็มีไอ้สัตว์เลยเอาเป็นว่าปิดคลิปเลยเดี๋ยวค่อยเปิดมา บอกลากันอะไรอย่างงี้ไหมไอ้บ้าเอ้ย
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยว ไปคุยกันที่บ้านต่อดีกว่า
โอ้ตายละ
คือขอเก็บทรงหน่อยทรงแต่ละคนมันย้วยมากเลยอ่ะ
ให้มัน alert หน่อยได้ไหม
เออเออเออ
มึงแดกก็เหมือนมึงกินยานอนหลับเข้าไปมึงโดนยาสั่งมาเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้ตาย
เดี๋ยวเราไปคุยกันที่บ้านนะทุกคนนะ
ยังไม่พอครับเดี๋ยวเราสั่งกลับบ้านไปดูสมองกูดิ
อ่า <laughs> คุยกัน
เดี๋ยวเราสั่ งกลับบ้านไปฝากแม่ลีด้วย
แหว
แม่ลีสั่งมานะ ไปครับ
จะดึง วันนี้
เดี๋ยวก็มาถามพี่โบ๊ท
เป็นอะไรเดี๋ยวตื่นเนี่ยจูนก่อนจูนก่อนจูนก่อน
ไหน จูนก่อนนะ
เออ
โอเค
มา
พี่โบ๊ทครับ
สวัสดีค่ะพี่โบ๊ทเจ้าของร้านนะ
พี่ใส่อะไรเข้าไปผมกินแล้วง่วงที่ผายเลย
<laughs>
<laughs> เอางี้พี่โบ๊ทเปิดมากี่ปีแล้ว
นะ
ปีนี้ปีที่16แล้วครับ
16แล้วแต่ก่อนไม่ได้อยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก่อนอยู่ที่ไหนอะพี่
โอ้
หลายที่เลย
หลายที่เลยใช่ไหม โอ้แล้วนี่แล้วตรงเนี้ยย้ายมากี่ปีได้ละ
ตรงนี้ได้
ปีฝ่า
ปีกว่า
ใช่ไหม
ครับ
เพราะว่าได้ยินข่าวมาสักพักแล้วแต่เราก็ไม่มีโอกาสได้มา
อ่าฮะ
เปิดโซเชียลดูก็มาเจอ
ตัว
แล้ววันนี้ได้เจอเจ้าของตัวจริงด้วย
ตัว อ่าอยากจะรู้มากเลยว่า แนวคิดของพี่โบ๊ทเนี่ยในการทำก๋วยเตี๋ยวชามเดียวแบบจุกๆนะพี่มันคืออะไรมันเป็นมายังไง
ใช่ ตัวเองเป็นคนกินจุอยู่แล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวคือชามที่สองเนี่ยมันไม่อร่อยแล้ว
<laughs> เอ้ยนั่นแหละนั่นแหละ
เพราะว่ามันทำเนี่ยมันอร่อยแค่ชามเดียวเลยรีบอิ่มเลยจบ
แล้วทำไมพี่ไม่ขายวันละชามอ่ะพี่
ก็คิดอยู่
คิดอยู่ <laughs> จะว่าเหรอ
เห็นไหมนี่แหละก็คือแนวคิดของพี่เขา
เออ 16 ปี
16 ปี
ปีครับผม
ใช่แล้ว
แห่งความหลัง
ฮะเออ
ปี
ได้ได้
นี่ผมจะโดนกลางหลังเนี่ยเร็วๆนี่แหละ
<laughs> อ่าก็ ป่ะ
ก็เอาเป็นว่านี่แหละคือพี่โบ๊ทตัวจริง
ใช่ตัวจริงแล้วก็
มาก็มาอุดหนุนพี่เขาได้
พี่โบ๊ทบอกว่าพี่โบ๊ททำเองหมดทุกชาม
ที่
เออ
ชามครับผม
เข้าไปดูในโซเชียลนะ
นะฮะ
พี่โบ๊ทนี่เป็นคนทำเองไปซื้อวัตถุดิบเอง
โอ้
ช็อปตลาดเอง
โอ้
ที่เขาโม้ไว้ไง
อะ
อันนี้เขาโม้ไว้ในโซเชียลแต่จริงกว่าต้องถาม
จริงไหมคะพี่โบ๊ท
นี่นะ
จริงคือ
ต้อง
เรื่องจริง
ไปอุดต้องไปซื้อวัตถุดิบต่างๆนานาเองทั้งหมด
เขาเรียกว่าใส่ใจทุกรายละเอียด
ใช่
เพื่อให้ได้สิ่งที่ลูกค้าเนี่ยได้กินแบบที่เขาอยากจะกินอยากจะทำอยากจะรังสรรค์ลงไป
ถูกต้อง ก็คือเขาเอาใจใส่มาในชามอ่ะ
ใช่แล้ว
เพราะว่าทุกชามเขาทำเองแล้วก็เป็นคนชอบสไตล์นี้อยู่แล้วกินเยอะๆอยู่แล้ว เอาเป็นว่าฝากพี่โบ๊ทไว้ด้วยแล้วกันก๋วยเตี๋ยวโบ๊ทก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
มากันเยอะๆ
จ้าข้างบ้านพี่ยิ้มเอง
ใช่นครปฐมมาเลย
นครปฐมใช่ข้ามสะพานวัดเทียนดัดมาตรงอย่างเดียวเลย
ใช่
เจอไฟแดงก็ตรงเจอโค้งก็ตรงลงน้ำแม่งเลยไม่ต้องแดกต้องเดินละ
ตรง <laughs> กินดิเลี้ยวก่อนเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
เจอป้ายเบลอเธอเลยสีแดงๆมาได้ขอบคุณพี่โบ๊ท
ขอบคุณพี่โบ๊ทมากเลยนะคะ
ที่เลี้ยงเราวันนี้นะฮะ
ใช่
2,000 กว่าบาท
ไม่ใช่ไม่เลี้ยงจ่ายตังค์จ่ายตังค์
ไปละเจอที่บ้านจะซื้อไปฝากแม่ด้วย
ใช่
มาดู
แม่มาดูแล้วก๋วยเตี๋ยวโบ๊ทต้มยำแบบจุกจุก แม่ดูแล้วแม่จะร้องโอ้โห
กินวันนี้อิ่มไปอีก7 วันข้างหน้า
แม่ซื้อ
แม่ไม่มา
แม่บอกเอา
ยกไปให้แม่ไปยกไปตรงนู้นเลย แม่เอาชามมาใส่เลย
กำมังต้องเรียกกำมังห้ามเรียกชาม
แม่รู้ได้ไงว่าใหญ่
แม่เขาได้ยินเสียงโบ๊ทต้มยำมานานแล้ว
เฮ้ย
แม่เขาบอกได้ยินมา30 กว่าปีแล้ว
ใช่
ดูดิว่าแม่จะเอาแค่ไหนมา โอ้โห
ไม่พอหรอก
อ่ะ ใส่เลยแม่
ดู
อันนี้แค่เส้นนะเครื่องอยู่นี่
โอ้
ใส่เลย
ก๋วยเตี๋ยว
ตัวยกใส่แม่
ก๋วยเตี๋ยวทำไมเป็นสภาพอย่างนี้อ่ะ
อ้าว
โอ้
ยกไม่ได้
ร้อนเท
โอ้ เออ
เต็มกระมังจริงอ่ะแม่น้ำ
อุ้ย เอาใส่น้ำด้วย
ใช่มันต้มยำไง
เมื่อกี้ผมก็เจออย่างนี้แหละ
แม่กินหมดแม่กินหมดไหม
เรากินข้าวเข้าไปแล้ว
เนี่ย159 บาท
เนี่ยนะชามนึงนะ
ใช่
โอ้ยนี่ใส่กินทั้งบ้านนะเนี่ย
ใช่
กินคนเดียวก็หมด
แม่ดูดิ
โอ้ยแล้วจะไปไว้ตรงไหนอ่ะ
ดูดิเนี่ยเมื่อกี้พี่หน่องกิน159 บาทเนี่ยแม่
พี่หน่อง
น่ากินไหมเฮ้ยแม่เอาชามมาถูกพอดีเลยอะกะละมังจริง
กะละมัง
ก๋วยเตี๋ยวหนึ่งกะละมัง
เดี๋ยวไปหา
โอเค
เมื่อกี้ฉันกินเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวยังไม่ต้องให้แม่กินเดี๋ยวให้แม่ไปถ่าย TikTok ช่องแม่ดีกว่าจะได้
ให้แม่เขาไปลง งั้นเราฝากแม่เรียบร้อยแค่ตรงนี้
อ่ะ
งั้นเราขอลาไปเพียงเท่านี้
ตัวลาเลย
ตรงนี้ขอให้เป็นหน้าที่ของคุณอาลีในช่องอาลีรีวิวอาหารอาลีรีวิวอาหารเจอกันใหม่ EP หน้าครับ
ฝากไว้ด้วย
ฝากไว้ด้วยนะครับ
พี่โบ๊ทต้มยำไปอุดหนุนแกเยอะ
ๆขอบคุณมากๆเข้าไปอุดหนุนพี่โบ๊ทเขาเยอะๆเพราะว่า อร่อยอย่างนี้เลย
ใช่แล้ว
กูเบอร์กูพูดอะไรไม่ค่อยจะถูกจะแขกเลยวะ ถ้าไม่เชื่อว่าเราเบอร์จริงเบอร์ปลอม ก็ตามเข้าไปได้เบอร์มีอยู่ที่ในคลิปแล้วที่หน้าป้าย
อ่าฮะ
โทรไปสอบถามเปิดปิดวันไหนส่วนใหญ่ร้านพี่เขาปิดวันจันทร์
ปิดวันจันทร์
เขาไม่ได้จ้างกูจ่ายเองทั้งหมด
ใช่
อร่อยกูบอกอร่อยถูกปากก็อร่อยก็แนะนำไปลองไปกินตามกันดูได้ลากันเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
แนะนำ สวัสดีค่ะสำหรับใครไม่รู้ก็คือโบต้มยำอยู่ที่นครปฐมนะจ๊ะไปแล้ววันนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ